สวัสดีครับพบกับ Set-thong ครับในคลิปนี้ผมไปนำข้อมูลคาถา เอ่อ เรียกว่าคาถาพระอรหันต์ คาถาแคล้วคลาด ของหลวงพ่อเกษมเขมโก แห่งสุสานไตรลักษณ์ จังหวัดลำปางมาฝากทุกท่านกันนะครับ หลวงพ่อเกษมเขมโกเดิมมีนามว่าเจ้าเกษมณลำปาง ประสูติเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ตรงกับวันพุธเดือนยี่ของทางเหนือ ปีชวด ลศหนึ่งสามหนึ่ง เป็นบุตรในเจ้าน้อยหนูณลำปาง นะครับ หลวงพ่อเกษมก่อนที่ท่านจะบวชท่านเป็น เจ้านะครับ ท่านเป็นเจ้าอยู่ทางเหนือ ที่จังหวัดลำปางนะครับ หลวงพ่อเกษมเขมโกเป็นพระสายวิปัสสนาธุระ ไม่ยึดติดแม้แต่สถานที่ ท่านได้ปฏิบัติธรรมณสุสานไตรลักษณ์ ตลอดชนชีพ เป็นพระที่เป็นที่เคารพสักการะของคนในจังหวัดลำปาง และทั่วประเทศ ก่อนหน้าที่ท่านจะ ไปวิปัสสนาที่สุสานไตรลักษณ์ ท่านเคย ได้รับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาสวัด ในเมือง แต่ท่านก็ ยอมสละ ที่จะ มีตำแหน่งนั้นๆ แล้วก็ไปวิปัสสนาตามที่ท่านชอบนะครับ แล้วท่านก็สำเร็จในเรื่องของ เรื่องของการวิปัสสนานะครับ ในภาพจะเห็นว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ได้เข้าไปกราบสักการะท่านนะครับ และคาถาที่ ท่านได้ นำมาให้ลูกศิษย์ลูกหาใช้นะครับ เรียกกันว่าคาถานะจังงังของหลวงพ่อเกษมนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้ท่องนะโมสามจบก่อนนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ จากนั้นท่อง นะโนนะอันตรายาวินาสันตุ อีกครั้งนะครับ นะโนนะอันตรายาวินาสันตุ อีกครั้งนะครับนะโนนะอันตรายาวินาสันตุ ใช้เป็นคาถาแคล้วคลาดป้องกันศาสตราวุธและโจรภัย อันตรายทั้งหลายทั้งปวงสามารถป้องกันได้ ก่อนออกจากบ้านก่อนเดินทางให้สวดสามจบหรือเจ็ดจบ ก่อนแล้วจึงออกเดินทางเน้นนะครับ ให้สวดสามจบหรือเจ็ดจบ ก่อนออกจากบ้านก่อนเดินทางนะครับ จะช่วย ป้องกัน ภัยต่างๆได้ ระหว่างทางก็ให้ภาวนาไปด้วย แม้ว่าจะพบกับอันตรายใดๆก็แล้วแต่ก็จะแคล้วคลาดนะครับ ระหว่างเดินทางถึงแม้จะท่องตอนออกจากบ้านแล้ว ระหว่างเดินทางก็ภาวนาไปด้วย ก็จะแคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวงนะครับ ผมได้บอกไว้เสมอตอนท้ายๆของคาถาว่าการใช้คาถาให้ได้ผลนั้น ผู้ใช้คาถาต้องมีความศรัทธาจริง ต้องมีสมาธิที่จะใช้นะครับ และที่สำคัญเลยก็คือ ตัวผู้ใช้คาถานั้นต้องเป็นคนดี นะครับ ต้องเป็นคนดีมีศีลธรรม คนดีมีศีลธรรมคือมีสุจริตธรรมทั้งสาม คิดดีพูดดีทำดี เป็นคนที่มีศีลห้านะครับ ศีลห้าก็คือ ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะครับ ไม่ลักขโมย ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่โกหกนะครับ ไม่ดื่มเครื่องดองของเมานะครับ รวมทั้งต้องเป็นผู้ที่มีความประพฤติตามอริยธรรมนะครับ ความประพฤติตามอริยธรรมคือประพฤติดีนะครับ ไม่ประพฤติชั่ว รวมๆแล้วก็จะเป็นคนดี เป็นคนดีมีศีลธรรม นะครับ เมื่อเป็นคนดีมีศีลธรรม คาถาต่างๆที่นำมาใช้ก็จะสำเร็จบรรลุผลตามที่ตั้งใจนะครับ ก็นี่ทั้งหมดนี้เป็นคาถาของหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ ก็ลองนำไปใช้กันดูนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ